สวัสดีครับผมกลอินท์โสวันนี้นะครับโอ้โหวันนี้เราจะมา ตะลุยสวนทุเรียนกันนะผมว่าจะมันสักแค่ไหนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รอไว้เลยแล้ววันนี้เรามาแจมในการตัดสวนทุเรียนโหแล้วเราจะโดนด่าไหมเราจะงวนงานเขาไหมหรือว่าเราจะมาโดนกระทืบ เสียชีวิตที่นี่ตายซะที่นี่หรือไม่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อีกครั้งหนึ่งถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูว่าการตัดทุเรียนในวันนี้ จะสุดสักแค่ไหน พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไป มาครับผมทุเรียนนะมา โอ้คง มากับนี่มาเดี๋ยวเราต้อง อยากไหมเดี๋ยวเวลาหลับ
ไม่อยากกับ
ไม่อยาก
ต่ำๆแต่ว่าช่วงมันฐานที่
อ๋อ อยากที่เด้อ หรือว่าเราอยากจะลงไหมว่าหลับเลยเพื่อว่าโดนใบหน้าเราของผมจะแบบซาดไหม
ลงเลยได้
ลงเลยได้
ลงเล่ได้นะ
ครับ
สมาผมลงเล่ดิ อันนี้กัน
เดี๋ยวลงต้นนู้นกันเลย เอาลงนี้ก่อน
โอ้ย ผมต้องหลกไงเลยพี่เบาหลกไม่เยี่ยผมไม่เอาเลย
จัดลูกพี่
ไอ้ยาเอ้ยเซยยุอย่า
เลือกเลยเอาตอนนี้เลือกเลย
ไอ้ยาอย่าประมาทในตัวผมดิพี่เบาอย่าประมาทตัวผมดิ
นี่ตอนนี้มาตอนนี้
ไปวีแบบว่าประมาทตัวผมซะแล้วอ่ะโอ้โห
นี่ตอนนี้
ขอ แบบตึงๆอะครับขอแบบว่าแบบละเอียดอะครับแบบงานละเอียดอะครับ แบบหาละเอียดเลยอะครับ ขอดีๆนะขอแบบดีๆนะ ต้องแบบนี้เลย
จัดไปยูทูบเบอร์
จัดไป เดี๋ยวผมจะไปว่าโชว์ skill แบบว่า เป็นลูกชาวสวนสักหนึ่งวันแหละโชว์ skill ไว้เลยว่า
มา
อันนี้คือว่านะโชว์ skill ไปก่อน
เอาเลยครับ
เอา
เอาละจองนี่เอาจอง
โอ้ต้อง
ก็ได้
ง่ายจ
จองที่ว่างๆเลยครับ
องว่างๆ
มานะ
แป๊บเดียวอยู่
วัน
ปลอบนะ
let's go
เอา
ไป
ไอ้
เย้เย้
เอามา
หนึ่งสองสาม
เว้ง
ช้าไป
ไปโอชาติมา
ช้าไป
เอายาวๆไปเลยก็ได้ก็ได้เลยเอา
ตุบไปเลยเอาตุบเลยตุบเลย
ขึ้นไปขึ้นไปหน้าเลย เอาเลย
จับ
ไปวีไปว่าเราต้องดูก่อนนะ
เอา
เอา
หนึ่งสองสาม
อ๋อก็ถูกอ๋
ทุบเลยเอาปลาทุบเลย
อ
เอา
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 แบบนี้นี่เอง เดี๋ยวไปวีอวดซะเลยเฮ้ยอวด
นี่ตอนเล่น ตอนนี้ตอนทุบมันต้องเปล่า นี่เอง
โอ้จังว่ามันหน่อยใช่ไหม
คือนี่ลูกต่ำมันจังว่ากามันอยาก
อ๋อ
มันจะ
<laughs> ถึงเวลาต้องแก้มือกันแล้ว ถือว่านี่เป็นเปิดประสบการณ์ชีวิตด้วยถือว่าแบบว่า นี่ผมอาจจะโบงก็ได้ลูกนี่นี่โมงไปนี่ เห็นไหมปุ๊บทีไหมทีไหมโมงได้ไหมนี่โมงได้ แบบ อันนี้
ลงไปหาส้มมากะ ระยะได้ก่อนก็ได้
รอบนี้เลยเถอะ
มันต้องห้ามต้องห้าไม่เอาข้องจริงไปเลยเฮ้ยเลยนะปุ้มเลยมันต้องข้องจริงเลยอ่ะมันไม่
อันนี้ ยังเลยเดี๋ยว
มันต้องไม่แบบว่าไอ้ยาถ้าทำแบบหลกซ้อนนะครับน้องๆบอกเขาแบบหลกซ้อนเลยกันแบบว่าบายๆครับแบบว่า
ชักมือ เอา
เขาไม่ทำมันนะครับนะ เห็นไหม ได้ละการเลยได้ละการเลย
เอา
บางครั้งมันก็ต้องดูก่อนนะว่าว่าแบบว่าเฮ้ยต้องดูก่อนนะเว้ยว่าเขาทำมันยังไงนะ ต้องดูก่อนต้องดูก่อนต้องดูก่อน
เรากาจังว่าไอ้ได้นี่คือว่าเขาโยนมาที่เราวิ่งวันนี้มันก็ติดแล้ว
เอา
นี่
แต่ปีเขาชำนาญนะ ชำนาญ
เอา
แกชำนาญเลยแกชำนาญ
ทำเลยว่า
ทำเลยเอาทำเลยก็ <laughs> ทำเลยก็ ตัวโยนสูงๆเลยเอามา
รับ
เฮ้ยได้เว้ยเฮ้ยได้เว้ย
น่ะวุ
เฮ้ย
ชอบน่ะเลยเลี้ยงชอบบานเลยนี่
โอ้
เอาชอบบานบ่ อะไรเป็นอะไร
อ๋อ สุดท้ายมันก็ต้องได้กูเข้าใจไหม ลูกปะเนียนทำอะไรกูไม่ได้แล้วเข้าใจไหมแบบว่าลูกแบบนี้ทำอะไรกูไม่ได้
เอาเลยเนาะ
เอาเลยนะ ให้ผมครบไหมนี่
กัดชูเลยเดี๋ยวนี้
พร้อม
เอาเวียนจนนะไม่ต้องงบนะ
วัน two ทำเลย
ฮะ ได้ไหม
บัตรก่อนลูกเลยนะ one two three four
บัตรเลย
บัตรก่อนลงเล่น
ไม่
โอเค
ดูดีไหม เลย
เนี่ย
กาจังว่าไอ้ดีซื้อก็ไม่ไอ้ดี
นี่แหละ <laughs> ครั้งนี้แหละ
กลับเลยกลับเลย
เอาเลยไหม
<laughs> พร้อม
หนึ่งสองสาม
เอาเวียงเลย เวียงเวียง
ไป
สวย เป็นไงอะครับน้องๆเฮ้ยนี่สดๆนะเว้ยไม่ใช่ว่าตัดต่อนะเว้ยกล้องจริงนะเว้ยจริงๆเว้ยออกก็รับ เดี๋ยวรับเลย
เติมเลยล่ะ
แก้วแล้ว หรือว่าเราจะเป็นเด็กตัดเรียนหนึ่งวัน
นี่ได้ตอนเล่นเลยนะ
ดีไหม ไม่ดีใช่ไหม เราต้องจัด นี่การปลูกทุเรียนมันไม่ง่ายนะเว้ยเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าปลูกแล้วได้เงินนะมันก็ดีแต่ถ้าปลูกแล้วไม่ได้เงินนั้น ไม่รู้จะดียังไงกัน เดี๋ยวเราก็ตัดเดี๋ยวเราไปแสดงสมรรถภาพ เมื่อกี้กูเกรงนะเว้ยกูต้องไม่เป็นนี่เป็นนู่นเป็นนี่เกรงไงเดี๋ยวว่าไปวิ่งเกรงซะเลยไอ้วะเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าเรา คือผู้เชี่ยวชาญ ด้านหลับทุเรียน <laughs> เราดูผลงานก็ว่ารู้จักคำว่าชิ้นโบแดงไหมครับ นี่แหละเราดูผลงานชิ้นโบแดง ก็ลืมบอกเลย แต่ผมจะไปรับเป็นนี้ มันต้องเจอผมตายแล้วสวย ตะกร้านี่ต้องเป็นของเราอ่ะ ของจริงอะครับน้องๆดูครับ เตรียมตัวให้ดี บอกเลย เมื่อก่อนมุงได้นะนี่มุง เมื่อก่อนมุงทุเรียนไงแบบว่า เมื่อก่อนไม่มีตะกร้อที่บ้านก็เลยหาทุเรียนมามุงกัน นี่แผลยังไม่หายสดๆยังสดๆอยู่ ของจริง
จัดไม่ได้ระวัง
ของจริง เก็บมา
เอา วิได้เลยช่วย ระวังมือนะตอนเตะๆนะ
หน่อย เป็นไงครับผมบอกเลยผมจะเอาจริงให้น้องๆดูครับมาครับ
เดี๋ยว
พร้อมแล้ว
โอ
นี่เบื่อ
้
<laughs> ไปได้แล้วครับโอ้ล้น
เอาเลย
ลวง มา
เอานั่นแหละ
ช่วยแต่ดีไม่ต้องแม่ลวง
ต้อง จ่ายไอ้ที่ชอบ รวมปนีจำไหม
อ๋อ มาไปเลยไหม น้อยน้อยบี เลย อ๋อ ก็ถือว่าเก่งอยู่นะ
ได้อยู่ได้
สำหรับ คนหน้าตาดีๆนะถือว่าเก่งอยู่นะ ถือแบบว่าเอาไปวัดไปว่าได้นะเว้ยถือว่าระดับนี้นะ
เอา
ถ้าว่าแบบว่าก็ว่าถ้าว่าแบบว่าระดับนู้นก็เรียกว่าระดับครูแล้วกันนะถือว่าระดับครูแล้วกันทำได้ขนาดนี้ไม่เผื่อเดี๋ยวให้
ลองวิจะมาแบบนู้น
เขาตัดทื่อเราตาชิม อันนี้เราเด็กอย่างเดียว
จากหน่วยเลย เดี๋ยวรอบนู้นไปข้างหลังนู้นเดี๋ยวไปหลังรับมา
อ๋อครับ
โอเค ไป
ไปปั๊มเรื่องผมเดินเข้ามา
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปตัดกันต่อ ไอ้ที่วันนี้อย่างน้อยผมบอกเลยน้องๆได้ประมาณสัก50 ตันนะครับ50 ตันได้นะครับเดี๋ยวเรารอดูกันไม่รู้ว่าจะได้สัก50 ตัน หรือได้สักพ่วงข้าง เอาดอกพ่วงข้างพอ
ตัวนี้บาม ตัวนี้ นี่ตัวนี้ก่อน มีต้นหนึ่ง
กูจะแอคเหี้ยอะไร เดี๋ยวครับไปรอตัดรอตัด <laughs> รอตัด โอ้โห เรื่องนี้ต่อ ผมคลิปเลยนะ นี่เลย ของจริงไหม ของจริงไหม นี่เลยนะเกเคนะเกเคนะเว้ย เป็นไงนี่เมื่อ นี่ไม่ได้โม้นะเมื่อก่อนมงเล่นแบบนี้เลย นี่มงเล่นแบบนี้จริงๆเดี๋ยวนี้ก็แบบ เห็นไหมลิเลียได้ไหมโอ้โหของจริงอะครับจริงๆครับของจริงครับ ของจริงจริงๆครับผมโอ้โห ผมมีแผนแล้ว ผมจะขโมยทุเรียน <laughs> ผมจะขโมยทุเรียน ดูสิวันนี้เขาจะ สงสัยไหมว่าถ้าผมขโมยทุเรียนผมจะโดนอะไรบ้าง เดี๋ยวผมไปขโมยทุเรียนสักกี่ลูกดีวะ ระดับกุนโสแล้วมันต้องตะกร้าหนึ่งแล้วกัน ได้ไหมไม่พอใช่ไหม เดี๋ยวลองไปดูสิว่า สัก2ลูกพอ เดี๋ยวถ้าโดนยังไงนะเว้ย EP นี้นะกูบอก ต้องเข้าตารางครับ จริงๆ ไปเดี๋ยวเราไปขโมยทุเรียนแอบดีกว่า เจ้าของก็ไม่รู้ เขาตัดอยู่เขากำลังตัดกันอยู่ รอบๆเขากำลังตัดกันอยู่เดี๋ยวเราไปขโมยทุเรียน ว่า เราจะได้ไปกินกับตากล้องคนละลูกกันลูกละ5-6 โลนะเว้ยราคาก็หลายร้อยอยู่นะ เดี๋ยวเราไปขโมยทุเรียนกันดีกว่า เขากำลังตัด ผมต้องขโมยพาไปรับประทานซะก่อน ไป ตัดตรงไหนเลยพี่
มอง
ข้างล่างเหรอ
เนี่ยต้นนี้เลย
อ๋อ
ไม่ใช่
นุ่งอย่างเก่งเลยเดี๋ยว
ว่าเลย อ่ะเดี๋ยวก็มองเจอ
เดินไปนี่ไป
เดี๋ยว
ได้ครับเดี๋ยวตามไป
ไอ้วันไปเรียนนี่ยังเลย นี่ยังเลย วันไปเรียน
กินมาจะทุกอย่าง
ได้ครับเดี๋ยวก่อนกินได้
เอาเลยตรงนู้น
ไปแล้วไปแล้ว เสร็จแล้วนะ เขาเดินไปแล้ว เขาเดินไปแล้ว เขาเดินไปแล้วเดี๋ยวเสร็จเราแน่ เราต้องเอาไปสัก 3-4 ลูก แต่เขายังไม่ไปนะไม่ไป เขายังไม่ไป ข้างบนข้างบนข้างบน เขาไปแล้วเตรียมตัว เราเลือกได้ตามสบายเลยนะ เราเลือกแอบได้ตามสบายเลยจริงๆเลย ลูกนี้ดีกว่า โอเคไหมแต่ก็ลูกนี้โอเค มีสองลูกนี้ มาไอ้เหี้ยเขาเดินมาว่ะลองหันไปดูสิหันไปดู เขาเดินกลับมาทำไม เขาเดินกลับมา เดี๋ยวเราเข้าไปก่อนแล้วกันเขาเดินกลับมา ว่าจะได้เลยนะไม่ได้หรอนะ เฮ้ยเดินมาทำไมวะ เดินมาทำไมวะ เฮ้ยเดินมาทำไมวะ มีเด็กตัดทุเรียนมาคนหนึ่งเว้ย ไอ้น้องน้องน้องมานี่หน่อยดิ เด็กตัดทุเรียนมาว่ะอีกคนหนึ่ง เห็นเราไม่ได้เลยว่ะ น้องมานี่หน่อยดิ เหี้ยเห็นไม่ได้เลย
ครับ
เขาจ้างวันเท่าวันละเท่าไหร่วะ ฮะ
มากับอาจารย์ผมที่ผมมาช่วยแม่
มาอำเภอมาช่วยแม่ธุรกิจครอบครัว เหี้ยธุรกิจครอบครัวว่ะ โคตรน่าเบื่อเลย เหี้ย เขาให้ตังค์ไหม
ใช่บางทีอะผม
บางครั้ง มึงทำงานทุกวันก็ให้บางครั้งได้ไงวะ
มาดิ
มึงต้องไปฟ้องประกันว่าเฮ้ยทำไมว่าแรงงานกรมแรงงานดิ
พอมาตั้งวันนี้วันแหลกนี่
ทำไม ฮะ
พอมาตั้งวันนี้วันแหลกนี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยเด็กกระโปงเอ้ยสัตว์เอ้ย ถ้าคราวหน้าคราวหลังพ่อแม่เอาเปรียบมึงนะเว้ยมึงต้องไปฟ้องกรมแรงงานนะ
ครับครับ
ว่ากูมาช่วยงานแล้วเขาไม่ให้ตังค์เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
พ่อให้พ่อแม่งติดตารางไปเลย เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เออ โอเคเว้ยไปทำงานไป เหี้ยอย่าแต่พวกที่เอาเปรียบเพื่อนนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมีแผนเราต่อ มันแต่กล้ากินกัน เก่ง เก่ง แต่เราต้องดำเนินการต่อไปเว้ยเพื่อที่จะ เฮ้ยมันต้องได้บ้างมันต้องได้กินบ้างเว้ยเดี๋ยวเราไปดูได้กิน มาเลือกได้เลยนี่ ชอบได้เลยมาชอบได้เลย นี่ไง ลูกไหนก็ได้เว้ยจริงเดี๋ยว เราจะพาไปแอบ ไว้ในตรงไหนดีวะ แอบไว้ตรงไหนดีวะ สวยนะ โอเคนะเมื่อลูกเมื่อกี้ไม่ได้วะเมื่อกี้โอ้โห จะได้แล้วเขาเดินมาทำไมวะโอ้โห ทำไม ขอลูกโตๆนี่ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ขอลูกใหญ่ๆเลย ขอแบบลูกใหญ่ๆเลยนะเว้ย ลูกใหญ่ๆ ลูกนี้ เหี้ยมันโคตรใหญ่เลยเอาลูกนี้ เอา นี่ไม่เอาแล้วโอเคเอาสองลูกนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะ เอาสองลูกนี้ไปแอบไว้ เพื่อพาไปรับประทานอย่างอร่อย แอบตรงไหนดีวะมุมนู้นดีไหม มุมนั้นดีกว่า ประเดี๋ยวเราออกจากตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราให้เขาตัดเสร็จเลยแล้วก็เรามาเอาทุเรียนกลับไป เราต้องได้กินเว้ย ลูกนี้ประมาณ นี่ถ้าซื้อด้านนอกนะลูกนี้ประมาณสัก กลมๆเลยนะเว้ย300 กว่าบาทได้นะ ลูกนี้ก็ประมาณ200นิดๆ500แล้ว โอ้โห คิดดูสุดขนาดไหนอะครับ โอ้ ไปเดี๋ยวเราพาไปแอบกันก่อน ดูข้างบนเขากำลังสนทนาอยู่ เจ้าของก็ไม่รู้หรอก เราต้องได้กิน มาคือเดี๋ยวเราแอบไว้ตรงนี้ ลองแอบไว้ให้เยอะตรงนี้ เขาไม่เห็นนะเว้ยเขาไม่เห็นนะ นี่ครับ แอบไว้ตรงนี้เดี๋ยวเขา ไม่เห็น สองลูกนะสองลูกตรงนั้น แต่เดี๋ยวเราให้เขาตัดเสร็จเลยแล้วก็เราแบบว่า เฮฮาแล้วก็จบแล้วก็ไป เขาไปตัดก็ไม่เห็นแล้ว ถึงเวลาแล้ว ที่ผมจะต้องไปแสดงอิทธิฤทธิ์อีกครั้งหนึ่ง <laughs> ดูทาก่อนครับ ดูตารับนะ ได้ไหมพี่ นี่ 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 ของจริงนะครับ ไปดีร้อยครับ
ครับ
นี่ เรียกครับ ต้องเรียกครับ ไม่ใช่ว่าต้องเรียกครับ คนจริงแล้วครับ นี่เพีย
เอาหัวนะครับ
เดี๋ยวเจอ ของจริงมันคือ เดี๋ยวเจอ โยนมาให้พี่
ไม่นะ
โยนให้พี่นี่แหละเอา งานบอกแล้วผมจะสมัยวิชาบอกคุณดู <laughs> เกลือไม่ธรรมดาผมบอก
หนึ่งสองสาม
เอา
ไม่ได้ระวังก็แกงแล้ว
เราก็เก่งนะ
ไม่ได้
สภาพเลยสภาพ
รอลิ้นนั่งไง
สุก นี่คือว่ามาแล้วต้องได้กินใช่ไหม
ใช่
มาแล้วต้องกินสดๆจากสวนเลย เลยจ้ะ หนังกล้าวหนังกล้าว
มันห่วงทรายไง นะมันห่วงทราย
ห่วงแม่กินนี่นะ คือนี่ว่าแต่ว่าแกอยากไปห่วงแม่กินเนี่ย
อ๋อไม่ตรงกว้างดิ
ห่วงทราย
ครับ ขอบคุณครับโอ้โหเลยนะ เลยเหรอ นี่คือก้าวว่ากินได้ตักเปลือกเลยนี่ จริงๆ กินได้ตักเปลือกเลยเลย มันต้องกินไม่ว่ามันต้องมีแบบเผื่อ background ไหม มันต้องมี background ไหมตามยา background
นี่เนาะ
มีการไงเลยเหรอ
เนาะ
ครับ
เอาไปเลย สุขาปลิ้ง สุขาปลิ้ง
ไอ้ยานี่พอดีเลย
เอาแบบว่ายุ่มคำมันได้ป่ะ
ได้
อ่ะจัดสิ
กินเป็น
ยุ่มเดียวคำเดียว
กินเป็นเปลือกได้ทุกปีนั่นนะ เดี๋ยวผมกินแน่ๆนะทุกคน คือกินเป็นเปลือกได้ทุกปีนี่นะ ได้นะได้ไหมกรอบไหมกรอบนะ
เอาเลย let's go ไป
กินเป็นเปลือกได้ทุกปี กินดี
เรียนให้กี่รอบเบื่อรู้ไหม
กินร้อยอ่ะเรียนแล้วกินร้อย
เรียนฟรี เรียนกินฟรีกี่รอบ จริง จริง โลโรยไปจิ
ทุเรียนพี่
เรียนฟรีกี่ร้อย น้องว่าเลยน้อง
ทุเรียนพี่กี่รอบเลย ทุเรียนพี่
เอาเลยลูกลุยเลยเอาเลย นี่พวกมันนี่ที่เถอะ
ได้ ได้นะได้นะ โอ้ยหน่วยไงวันนี้
เอา
เอากลับมา
สวย
สวยโอ้โห
เอาติดปลายชอบไปเลย
แม่มเด้งข้าวหน้าไงพี่
มันนั่งนี่แล้วอ่ะดิ
เอากลับมา
เอา
เออได้ได้
เอาปลาตุบเลยนะ
ได้ได้อยู่เว้ยเฮ้ยได้เว้ย ต้องชำนาญเว้ยต่อจากพรุ่งนี้เรามารับจ้างรับเรียน
วัน5,000นะ
ปวดหัววันละพันเลย
ตันนึง5,000อะไรพวกตันเรียนนะ
เอาครับ
ต้องคนเลยเอา
มาครับ
มีคนรับมันตันนี้ แบง อยู่5 บาท
พร้อมว่ะเอาครับมาครับ
เอา
ดี
วัน5,000นั่นคือปูนี่ เป็นต้องปนา
มาครับผมเอาเลย อุ้ย
ปีหน้ามาเลยปีหน้า
สวยว่ะอุ้ยอุ้ย
ปีหน้า
เฮ้ย
ปีหน้ามาเลยปีหน้า
เฮ้ยเก่งว่ะเฮ้ยสุดยอดว่ะ ไอ้เหี้ย สุดยอดเลยว่ะ สุดยอดสุดยอดจริงเลยนี่อ่ะเราประทับใจนะนี่ยังประทับใจตัวเองเลย เฮ้ย จริงว่ะ หน่วยโตบนะไม่งี้นะ
เอา5 โลครับ
เอาครับมา
เอาไอ้
โอ้ยโอ้โห
5 กิโลครับลุง
มันชำนาญจริงว่ะเฮ้ยจริงๆนะเว้ย มันชำนาญเนาะ
ไม่เปลี่ยนทำไม่ได้
โอ้โห น่า
เอา
มาครับ เอาเลยครับ ไอ้ยาเลยต่อ
ปันแล้วมันเลยนะ
อย่าคือว่าผมนี่เห็นไหมผมโอ้จริงทุกคนบอกเลยว่า ผมไม่อยากเอาจริงเลยนะถ้าผมเอาจริงขึ้นมาผมทุกอย่างบนโลกนี้ผมทำได้หมดเลยครับ ครับเครื่องบินผมทำได้อย่างนี้เลย
นี่
ผมไม่อยากกันเลยนะ ผมบอกเลยว่า จริงๆจริงๆเอาครับ
เอา
เรียกอ่ะไอ้ยา
ที่ถึงแล้วนี่
ที่จริงนะ
บ้านยังไง
มันไม่มีอะไรที่ว่ายากนะ
อย่า
มันการกินข้าวจานนึงอ่ะ จริงๆเมื่อกี้ต้นคลิปที่ทุกคนเห็นว่าผมเกรงผมเกรงผมเกรง ผมอ่ะทำเนี้ยมากินแล้ว คือไม่เคยทำมาเลยครับ
เอา
เอาครับมาครับ
เอาเลย
เอาเลยครับผม เฮ้ยสวยวะ มันดีอะครับจริงๆใช่ผมไม่อยากอวยนะแต่ว่าทุกคนบอกเลยของจริงอยู่นี่แล้วของจริงอยู่นี่
ของจริงอยู่นี่
อย่างหน่อยตะกร้านี้ต้องได้ผมเดี๋ยวนี้ทุกคนดูตะกร้านี้ต้องได้ผมกลับบ้าน
เอาเลย เอา
มาครับมา
ครับ
เคครับ อร่อย เช็ดโด ลูครับ เนี่ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอนะครับผมบอกเลยนะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมออย่าประมาททุกอาชีพนะ ขนาดผมเทพแล้วนะเทพการรับทุเรียนแล้วนะโอ้โหยังพลาดนะครับน้องๆบอกเลยอย่าประมาทนะเว้ย อย่าประมาทจริงๆดูโอ้โห กด Subscribe ผมเยอะๆนะครับ <laughs> เอาตรงนั้นเลยนี่กูต้องการภาพอยู่
เด่น
ได้เลยเดี๋ยวจัดการเลย
นะครับโอ้โหสู้มา โอ้โหอันโคตรอันตรายเลยว่ะ จริงๆว่ะ
แต่ว่าปีนต้นไม้ นี่กำลังปีนต้นไม้
อ๋อมันก็นอนอยู่เดี๋ยว นอนอยู่ บิวก็ยืนแดงยืนดียืนแดงนะ อุ้ยดีว่ะเฮ้ย เดี๋ยว มันนอน
มันกวักไกลยังไง
นอนนี่ตะโกนโอ้ตัวโตว่ะตัวนี้
งูกับปะ
นี่อ่ะผมบอกเลยนะ ความอันตรายของการตัดทุเรียนเดินสวนเรียนนะทุกคนจำไว้นะ นี่นะครับ เป็นที่อันตรายเอามันต้องนอน
นั่งเก็บแล้ว นั่นแดงเลยนะ
นิ่งตกใจตกใจ มันนอนอยู่เดียว
นอนกดวัวยังไง
นี่ครับ
กดวัวมันตวงมันกด
ไม่นี่ตรงนอนยาก ความอันตรายนะเว้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กลอินท์โสด้วย แล้วเจอกันใหม่กลอินท์โส EP หน้า เดือดมาก EP นี้ โอ้อย่าลืมครับ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ กินกันเยอะๆ